สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชชาเอี่ยมอาสานะคะ ครูอาสาสมัครกศนอำเภอสัตหีบ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำวิธีการทำตุ๊กตาจากผ้านะคะ เดี๋ยวเราเชิญพบกับวิทยากรของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญญดากองแพงนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำวัสดุให้ชมก่อนนะคะ ก็มี template สำหรับวาดตัวตุ๊กตานะคะ หรือวาดชุด มีผ้าขูดขนนะคะสำหรับที่จะทำผิวตุ๊กตา มีไหมพรมที่จะทำผมนะคะ เลือกเอาสีตามชอบ มีลูกไม้ที่จะตกแต่งชุด มีผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะใช้ทำชุดตุ๊กตา มีใยสังเคราะห์อัดแผ่อัดเอ่อตีฟูนะคะ เพื่อที่เราจะยัดเข้าไปในตัวตุ๊กตา แล้วก็มีกระดุมสำหรับตกแต่งนะคะ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีเข็มนะคะ มีด้ายอเนกประสงค์สำหรับเย็บค่ะ ทีนี้จะมาแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนการทำตอนแรกเลย
ขั้นตอน ค่ะ
พอเรามี pattern เราก็วาด pattern ส่วนต่างๆของตุ๊กตาออกมาแล้วนะคะ เป็นขา เป็นลำตัวอย่างนี้นะคะ เป็นใบหน้าอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามาวาดลงบนผ้าขูดขนนะคะ ด้วยดินสอเราก็วาดลงไป มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราวาดเสร็จ นี่นะคะ ที่เราวาดเสร็จแล้วก็เย็บประกบกัน ออกมาเป็นชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาที่พร้อมที่จะยัดใยแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับออกมา แล้วก็ยัดใยเข้าไปนะคะ
อย่างนี้คือคือเราใช้มือเย็บมือหมดเลยนะคะ
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ใช้มือ เย็บมือหมดเลยค่ะ พอเรายัดใยเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ออกมาประกอบกันให้เป็นลักษณะแบบนี้ พอเราได้ตัวแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นกระดุมนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพื่อที่จะให้เขาขยับแขนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับไหมพรม เราจะเอามาทำผมวิกผมเนาะที่จะใส่เขาค่ะ
ทำวิก
เราเราก็มีอุปกรณ์นะคะ ช่วยในการทำนะคะ
ม้วน
อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่แข็งๆ
ถ้าไม่มีอันนี้ใช้อะไรได้คะ
ใช้สมุดใช้แผ่นทัพเปอร์แวร์อะไรก็ได้นะคะ แข็งๆ เพื่อที่จะม้วนให้มันอยู่แบบนี้ แล้วเราก็ตัดออกมา พอตัดออกมาแล้วก็แผ่ให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่ออกมาแล้วเราก็เย็บตรงกลางนะคะ เย็บตรงกลาง เพื่อที่เราจะทำให้เป็นวิกลักษณะของผมแบบนี้ แล้วก็เอามาสวมให้เขาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นทรงผมตุ๊กตาที่น่ารักของเรา แล้วเราก็เย็บตรึงให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ตกแต่งผมเขาได้อาจจะถักเปียหรือมัดแกละนะคะ แบบนี้ ทีนี้เรามาดูการทำชุดว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ การทำชุดก็จะมีผ้าฝ้ายเนาะ ถ้าชอบผ้ายืดก็เอาผ้ายืดมา หรือถ้าชอบผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาใช้ได้นะคะ อันนี้เราจะทำจะลองบอกว่าวิธีการทำชุดเนี้ยค่ะ ว่าทำยังไง
นี่คือชุดราตรี
ชุดราตรี <laughs> ตรีไหม
ตรี
<laughs> นะคะ เราก็ตัดผ้าประมาณ ห้าสิบ เซนคูณ สิบสี่ เซนเนาะ แล้วก็มีลูกไม้นะคะ ไว้ตกแต่งชายนะคะ แล้วก็เย็บมือติดกันปึ๊บมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของเสื้อ ส่วนของเสื้อเราก็ต้องมีแพทเทิร์นสำหรับการทำเสื้อนะคะ ก็จะตัดสองชิ้น ก็คือลักษณะการตัดเสื้อจะออกมาเป็นแบบนี้
ตามแบบนะคะอ๋อมีแพทเทิร์น
ตามแบบเห็นไหมนี่เย็บให้เป็นให้ดูเป็นบางส่วนแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วพอเย็บออกมา จะออกมาให้ลักษณะแบบนี้โชว์เลย
อืม
นี่นะคะ เสื้อที่เย็บติดกับกรงแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังก็สวยงามไร้ตะเข็บแบบนี้
อืม มีซับในพร้อม
ใช่ค่ะ ก็ติดลูกไม้ ตกแต่งได้ตามอัธยาศัย ติดกระดุม ติดลูกไม้
แล้วแต่เราออกแบบมา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็สวมใส่ให้กับตุ๊กตาที่น่ารักของเราแบบนี้นะคะ พร้อมจำหน่ายค่ะ
พร้อมจำหน่ายนะ อันนี้เราจำหน่ายยังไงคะ ราคา ราคาที่เราจะจำหน่าย
ราคาก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราใช้เนาะ ถ้าเราใช้วัสดุที่มัน เอ่อนำเข้าสวยหรูดูแพง ก็อาจจะตั้งขึ้นแพงหน่อยเนาะก็กลางๆก็สองร้อยสามร้อยได้
อ๋อค่ะ ถ้าเกิดมีคนมาสั่งเปลือยอย่างเดียวอย่างเงี้ย
สั่ง
เราขายยังไงคะ
ถ้าสั่งเปลือยอย่างเดียวเหรอคะ อันนี้เราต้องก็น่าจะไม่เกินสองร้อยบาทเนาะ
เฉพาะ
ใช่ค่ะ
ชุดแถมไหมคะ
ปกติแล้วควรจะมีหนึ่งชุดให้เขาเอาไว้
อ๋อ สมมุติถ้าเกิดเราเราจะขายเนาะ
ถ้าต้องการเอ็กซ์ตร้า ถ้าต้องการเอ็กซ์ตร้าหรือว่าต้องการชุดเพิ่ม อย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งมาอาจจะเพิ่มชุดละห้าสิบบาทสำหรับไม่ต้องมี detail มาก ก็ห้าสิบบาทแบบนี้ค่ะ หรือร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับชุดที่มันไม่มี detail เยอะ ถ้ารายละเอียดเยอะเยอะๆพองๆฟูๆ อย่างมาดามฟลามิงโก้คนนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นชุดละร้อยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตุ๊กตาที่น่ารักแบบนี้นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อ ติดต่อได้ที่ไหนดีคะ
ค่ะ ถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอสัตหีบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ